อ่ะ คอลเลคชันใหม่ของ Uniqlo
Uniqlo
เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
มองกลางจ้า
อ่า
ก็ลุควันนี้ครับผม Fall
ครับผม
อืม
Winter Uniqlo ครับมากับธีม
อ่า
Revisiting Classic
Revisiting
จริงๆ คือการกลับเข้าไปในช่วงคลาสสิก
อืม
แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ความคลาสสิกมันกลับมามีชีวิตขึ้นมา
อ่า
ด้วย Uniqlo ครับผม
ลุคที่เราใส่วันเนี้ยเอออย่างเสื้ออย่างกางเกงอะคะเป็นไงบ้าง
จริงๆอาจจะดูแบบ complex อาจจะดูมีหลาย layer แต่จริงๆอ่ะ base มันง่ายมากๆ ผมใส่ตั้งแต่แค่อ่ะพูดง่ายๆนะเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ
อ่า
แต่ผมแค่เสริม
อืม
layer เข้ามา
อ่า
ให้มันมีความ fall winter ให้มันมีความลูกเล่น
อืม
เพราะว่า inspiration จากลุคเนี้ยผมได้ inspiration มาจากการไปย่านเมืองกรุงเก่า ความคลาสสิกของประเทศไทย หลายคนอาจจะถามว่า fall winter มันใส่ในไทยได้จริงหรือเปล่า
อืม
ทำไมเสื้อผ้ามันดูหนาจังเลย มันดูใหญ่ มันดูแบบหลายชั้น ประเทศไทยมันเมืองร้อน แต่นี่แหละครับ เวลาเราไปเที่ยวคาเฟ่อะเราก็ต้องอยากแต่งตัวเราก็ต้องอยากสนุกใช่ไหมล่ะ
อ่า
ผมก็มีการ layer สามชั้นก็จริงแต่ข้างใน Uniqlo U Airism
แอริซึมระบายอากาศระบายอากาศ
อ่า ระบายอากาศได้
มันระบายอากาศครับกางเกงยีนดูเหมือนจะไม่สไม่
เออ ไม่อ่ะ
สบายมาก เพราะว่ากางเกงยีนของ Uniqlo เขานุ่มเขาใส่สบายไม่อึดอัด
อ่า
เออ
เสื้อตัวข้างใน hoodie เป็นซิปครับผม แล้วก็ผ้าจริงๆไม่ได้หนามาก แต่ความพิเศษของเขาคือทรงที่ดีมากๆ
อืม
แล้วก็แจ็คเก็ตตัวสุดท้ายมีความคลาสสิกฮัเจอเพิ่ม
อ๋อ มีลูกเล่นมีลูกเล่น
เห็นไหม ฮัเจอเพิ่ม
อ่าเขามีลูกเล่นมีลูกเล่น
มันมีความเป็น
อ่า
เปิดแล้วกรี๊ดเลยตกใจเลย
ลาย เป็นลายตาราง
เออ
ก็คือมีความคลาสสิก ไม่ใช่แค่นั้น
เออ
ยังไงยังไง
มีกำมะหยี่
เออที่คอนั่น
ตรงคอ
เห็นไหมแค่นี้มันก็สามารถ up step แฟชั่นแล้วก็ up look เข้ามาได้แล้ว มีความเป็น fall winter แล้ว แล้วก็ไม่ร้อนด้วย สามารถไปเที่ยวในย่านเมืองกรุงเก่าสบายๆมากเลยครับผม
แต่ถ้าร้อนจริงๆก็คือสามารถถอดได้โดยที่ข้างในยังหล่ออยู่ถูกไหม
ใช่ ถูกครับผมนี่
อ่า
ใส่แค่นี้ก็หล่อ
อ่า โอเคพรีเซนเตอร์ต่ออีกสี่ปี
สี่ปีได้เลย
อ่ะอ่ะอันไหนเราเราถอดถอดโชว์ใหม่ดิปุ๊บปุ๊บ
ถอดไปแล้วถอดไปแล้ว เดี๋ยวเสื้อก็ถอดแล้ว
เออ
ขออนุญาตใส่คืน
เรียกว่าในในตู้ในตู้ของไมกี้นี่ก็คือ Uniqlo นี่คือแบบ
ผมบอกเลยว่าผมเป็นแฟนคลับ Uniqlo มาก
อ่า
โอ้โห เสื้อผ้าบนราวหรือว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับผมอาจจะเห็นผมใส่อยู่แล้วแหละ คือเสื้อเสื้อ base อ่ะเขาจะเรียกกันเป็นเสื้อ base เนาะ เสื้อยืดกางเกงยีนหรือว่าเสื้ออะไรที่มันแบบเป็น casual wear หรือว่าเป็น everyday ของผมอ่ะ มันคือ Uniqlo เลยครับ Uniqlo ล้วนเลย ใช่
ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์ตอบตอบโจทย์เราเลยใช่ปะ
ตอบตอบโจทย์มากครับผมก็ใส่สบายแล้วก็match ง่ายมาก แล้วก็มีหลายสีให้เลือกมีหลายเนื้อผ้าให้เลือกด้วยครับผม
อืม
แล้วก็ยิ่งคอลเลกชันนี้เขายิ่งนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ ๆ มันยิ่งเป็นความแบบความพิเศษของ Uniqlo อยู่ตรงนี้แหละครับ
อื ฝากหน่อยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผม
สายแฟร์ทั้งหลาย
ฝากสายแฟชั่นทุกคนด้วยครับผม จริงๆไม่ต้องสายแฟชั่นก็ได้ เพราะว่า Uniqlo ก็ทำมาตอบโจทย์ทุกคนอยู่แล้ว
อ่า
ทุกไลฟ์สไตล์อยู่แล้ว ก็ฝาก Uniqlo ด้วยครับผม กับคอลเลคชันใหม่ Fall Winter สองพันยี่สิบห้า ครับ
นี่ละ
อืมนี่ละนี่ละ
มา
อยากหล่ออยากหล่อต้องใส่เหมือนไมกี้
ใช่ครับผม
ถ้าใส่แบบหล่อแล้วใส่แล้วหล่อเหมือนไมกี้เลยไหม
ผมว่าทุกคนที่ใส่ Uniqlo ไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหน หล่อสวยแน่นอน
อ่า
อื ม
ลองก่อนเลย
อุ้ยยากละเรื่องนี้
อ่าโอเคขออนุญาตถามเรื่องของเรา
ครับผม
ล่าสุดเรื่องเซ็นเรื่องสัญญากับพี่ปิ๊ก
อืมครับ
ที่สิ้นสุดกันไปค่ะ
ครับผม
อันนี้คือยังไงคะเราเป็นการตัดสินใจของไมกี้
ก็จริงๆก็เหมือนตามที่ประกาศเลยครับผม เป็นการหมดสัญญากัน
อืม
อืม
ใช่
ตัดสินใจยากไหมกับการที่ไม่ไม่ไปต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ก
อืม็
เอ่อถ้าถามว่าไม่ไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่ยาก เพราะว่าเรามีการคุยกันมาเอ่อระยะหนึ่งแล้วด้วยแหละครับผมเรื่องการสิ้นสุดสัญญากัน
อืม
คือก่อนก่อนที่สัญญาจะสิ้นสุดอะเราก็ต้องมีการคุยกันก่อนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นอันตกลงกันทั้งสองฝ่ายว่าจะเป็นตามนี้
อืม
คือจริงๆก็ที่ประกาศไปก็ชัดชัดเจนมากๆ
เหตุผลที่เราแบบไม่ต่อสัญญาหลักๆเลยคือเรื่องอะไรอะคะไมกี้
อืม ก็เอ่อมันมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรหลักหรอกครับผม ผมก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นอีก part หนึ่งในการทำงานของผมที่ผมอยากจะลองทำดู
อืม
เอาจริงๆก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆเขาก็พาผมเข้ามาวงการก็เราอยู่ด้วยกันมาห้าปีแล้ว จริงๆมันเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นแต่ว่าด้วยช่วงที่เราเตรียมตัวกัน
อืม
แล้วก็ละครเรื่องแรกกว่าจะ on ตั้งแต่ตอนถ่ายก็สามปีแล้ว
อืม
ก็เราอยู่กันมาก็เป็นความทรงจำที่ดีเหมือนกันครับ
ทางทางพี่
ก็ยังทำงานกับพี่ปิ๊กอยู่
ทางพี่ปิ๊กว่าไงครับการโบยบินครั้งนี้
ตอนที่เราตัดสินใจตอนที่เราไปบอกพี่ปิ๊กว่าเออแบบ
อืม ไม่ต่อสัญญานะ
ก็คือเขาไม่ต่อสัญญานะอะไรเงี้ยพี่ปิ๊กว่าไงบ้าง
ก็จริงๆเขาก็ support นะครับผม แล้วก็อย่างงานที่เป็นสัญญาต่อเนื่องมาจากของพี่ปิ๊ก เราก็ยังทำงานด้วยกันตามปกติ ก็ไม่ใช่ว่าเราเอ่อ
ขาดกันเลย
ใช่ ไม่ใช่ว่าขาดกันครับ
พี่ปิ๊กมียื้อบ้างไหมว่าแบบอ่ะ
ถามว่า ถามว่ายื้อไหมก็
ให้ติดตัดสินใจใหม่ไหมหรือแบบ
คือเป็นเป็นการตกลงกันเป็นที่สิ้นสุดแล้วว่าห้าปีนี้เราก็แบบเราพอใจแล้ว แล้วก็ทางฝั่งพี่ปิ๊กเขาก็โอเคกับการตัดสินใจของผม
อืม
แล้วก็ต้องขอบเอาจริงๆคืออยากขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆครับ
การตัดสินใจครั้งนี้อะไรที่ยากที่สุดสำหรับเรา
อะไรที่ยากที่สุดเหรอครับอ่ามันจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ทุกเรื่องมันมีเรื่องยากอยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องอนาคตแล้วกันครับผมที่อาจจะยาก
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยลอง
บางคนแบบ
ตอนนี้จุดจุดมุ่งหมายของเราคือยังไง
อืมหลังจากที่เป็นมาดูแลตัวเอง
ก็ อยากจะ รับงานที่หลากหลายขึ้นครับผม
เดี๋ยวค่อยเข้า
อ่าล่าสุดผมก็ได้รับบทเป็นพิธีกรก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งใหญ่มากๆในชีวิตที่ผมไม่เคยลองทำแล้วผมก็อยากจะเรียนรู้มันแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสหลายๆโอกาสมากขึ้นในอนาคตด้วย
เรื่องนี้สิ อืม คือการออกมาดูแลตัวเองแบบหลายหลายคนก็จะรู้สึกแบบมันก็จะมีความกลัวอยู่ลึกๆ
อืม
อืม
ตัวไมกี้มีเรื่องกังวลไหม
ในการรับงานในอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ในการรับงานในการแบบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าส่วนตัวผมไม่ได้กังวลนะครับก็ตามตามหลักการของการทำงานแล้วกันผมตอนนี้ผมก็บิวทีมใหม่ก็มีการเปิดบริษัทใหม่แล้วในชื่อ M Prime ก็รับงานผ่านบริษัทตัวเองด้วยแล้วก็ส่วนใน
อืม
part อื่นๆในการทำงานเดี๋ยวก็ต้องคงต้องลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆแต่แต่ก็ไม่ได้เป็นที่กังวลมาก
เหตุผลที่เราอยากมาดูแลตัวเองค่ะเพราะว่ายังไงคือห้าปีบางคนอาจจะมากบางคนอาจจะน้อย
อืม
แต่แบบเราก็คือตัดสินใจเลยห้าปีเราออกมาดูแลตัวเอง
ผมว่ามันเป็นเหมือนยุคไม่ใช่ยุคอะเป็นการเปลี่ยนผ่านในชีวิตแล้วกันครับ
อืม
เหมือนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเราเรียนจบมัธยมเวลาเราจะเข้ามหาลัยเราก็ต้องมีการตัดสินใจผมก็รู้สึกว่าโอเคเราทำงานมาแล้ว part การเข้ามาในวงการหรือว่า part การรับงานต่างๆห้าปีแรกของเรามันผ่านมาแล้วแล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดีผมก็รู้สึกว่า part เนี้ยมันควรจะเป็นการการตัดสินใจในครั้งใหม่ในการใช้ชีวิต
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
กับพี่ปิ๊ก
ไม่มีครับ
ในแง่ของงานในแง่ของการร่วมงานการความคิดทัศนคติตรงอะไรแบบ
ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
ก็มีการพูดคุยกันครับผมถึงทัศนคติในการทำงานหรือว่าการมอง direction อะไรต่างๆก็ก็ก็ไม่ได้มีปัญหาครับ
แล้วเรื่องเรื่องงานล่ะเราเราโอเคเรา happy ไหมในเรื่องของตัวงานที่พี่ปิ๊กตอนที่อยู่พี่ปิ๊กแล้วแบบมีงานเออเขารับให้ปริมาณงานเราโอเคไหมหรือมากไปหรือน้อยไปยังไง
happy ครับ happy โอเคครับ คือทางฝั่งพี่ปิ๊กเขาก็เป็นผู้จัดการดาราที่ที่ถือว่าเป็นมืออาชีพมากแล้วเขาอยู่มาทุกยุคแล้วจริงๆเอาจริงๆผมก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเขาด้วยเช่นกัน
แสดงว่าไม่เกี่ยวกับว่างานเราน้อยเราเลยออกมาดูแลตัวเองดีกว่าหรือว่าเหตุผลเรื่องของตัว
อ๋อไม่ไม่ครับ ไม่ครับ
เนื้องาน
ในในเรื่องของการทำงานมันไม่ไม่ได้เป็นอ่าประเด็นสำคัญในการที่ผมอ่าหมดสัญญากันแล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญากัน
อันนี้มีผลกับทางช่องสามไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีก็คือเราก็ยัง
เพราะว่าผมยังมีสัญญากับทางช่องสามอยู่ใช่
สามารถรับงานกับ
อืม
สัญญากับช่องสามยังเหมือนเดิม
ยังเป็นเหมือนเดิม
เพียงแต่สัญญากับพี่ปิ๊กก็คือสิ้นสุด
สิ่งที่เปลี่ยนไปแค่อ่า management ของการเป็นแบบการรับงานหรือว่าการติดต่องานเฉย
อืม
แล้วตอนนี้พอออกมาดูแลตัวเองมันเป็นยังไงบ้างงานที่มีเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
ๆโอ้ ก็ใหม่นะครับ แต่จริงๆคือผมก็ไม่ได้ทำเองทั้งหมดนะผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่รับรับงานเองทั้งหมดตอนนี้ผมก็มีทีมแล้วก็มีคุณแม่กับพี่ชายที่คอยช่วยดูอยู่
อืม
อื
ด้วยครับ
ม
ก็พยายามฟอร์มทีมกันอยู่
อืมตอนนี้เขาบอกไหมคะว่า
เหมือนเราเองก็มีการเออ ซี อี โอ
เออ
ตัดสินใจได้
ผมไม่ถึงขั้นซี
ซี อี โอไมกี้
อี โอหรอกถ้าพูดเยอะผมก็เขินนะแต่ถ้าถ้าถ้าใช่ไหมก็คงใช่แหละครับใช่
เออ
ซี อี โอ ก็อืมอยากอยากจะลองดูเหมือนกันครับผมก็เป็นอีก
อืม
แสดง
part หนึ่งที่น่าน่าเรียนรู้
แล้ว เราได้ปรึกษาใครไหมลูกในแง่ของการก่อนตัดสินใจว่าแบบเอ้ยเพื่อ
ปรึกษาครับ
อืมรับงานนี่นะอืม
หา ใช่เพื่อ เพื่อแบบดูหลายๆหลายๆอย่างหลายๆมิติอะไรเงี้ย
ปรึกษาด้วยแล้วก็จากการเรียนรู้ตลอด ห้า ปีที่ทำงานมาในวงการนี้ด้วยครับ
อืม
ทั้งคุณแม่ทั้งพี่ชายแล้วก็ญาติผมรวมถึงแม้กระทั่งทีมของพี่ปิ๊กเองก็มีการปรึกษากันมีการคุยกันตลอด
อืม
อย่างแฟนคลับค่ะก็ค่อนข้างใจหายกันในการตัดสินใจครั้งนี้อะไรเงี้ย
อืม
เราพอจะรู้ feedback ใช่ไหม
ก็ feedback ของแฟนคลับก็ยัง support ผมก็ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆที่ยัง
อืม
อืม
ยังอยู่ด้วยกันอยู่ก็ยังอยากจะเห็นผลงานผมในอนาคตครับ
ตอนนี้เห็นมันมีเรื่องของการปิด
ครับผม
บ้านเออปิดเพจแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ คือจริงๆอ่ะ
อันนี้มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงปิด
อันนี้เอ่อถ้าเกิดอะไรขึ้นผมคงไม่รู้ในรายละเอียดแต่ว่าตอนนี้เขาปิดตัวผมก็รู้สึกใจหายใจหายจริงๆเพราะว่าบ้านแฟนคลับคือด้วยนโยบายของบริษัทพี่ปิ๊กอะครับเขาเขาก็ไม่ได้ทำเป็น official หรือว่าเป็นบ้านหลักหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นบ้านที่อยู่มานานที่สุดที่เขาปิดตัวลงผมไม่แน่ใจเลยว่าเขามีแบบเรื่องอะไรแต่ผมผมที่รู้แน่ๆคือเขาแบบ support แล้วก็ยังคง support
อืม
อันนี้เป็นของแฟนคลับเขาเปิด
ทำก่อตั้งเอง
ต่อตั้งกันขึ้นมาเองใช่ไหมคะเพจเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ตัดสินใจปิดลง
ใช่ครับแต่ว่าเรื่องของแฟนคลับคือในใน part ของผมผมเป็นนักแสดงผมจะไม่รู้ว่า
อืมมีกระบวนการยังไงอะเนาะใช่ไหม
ใช่ว่าเป็นเขาเป็นยังไง
อืม
คือเพราะปกติแล้วเวลาแฟนคลับเขามีอะไรเขาก็จะติดต่อไปทางพี่ปิ๊กเป็นส่วนส่วนใหญ่
อืม
ผมจะรู้แบบหน้างานเป็นหลัก
อ่า
เราเสียใจไหมเสียดายไหมเพราะบ้านนั้นก็คือแบบเป็น
เสียใจ คือก็อย่างที่บอกผมใจหายแต่ก็ก็เข้าใจครับผมถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงปิด
อืมเหตุผลคืออะไรเหรอคะถ้างั้น
ก็คงคงแต่ละคนคงมีเหตุผลก็ครับ
แต่เราก็ขอบคุณความรักที่เขาให้เสมอ
อืม อืมให้เรา
ใช่ขอบคุณมากๆแต่
มาเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็เหมือนจะมีบ้านใหม่
อ่ามีบ้านใหม่ตอนนี้พลังก็เหมือนว่ากลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ มารวมตัวกันใหม่
ใช่ครับ
อืม
ก็เป็นความรู้สึกที่เหมือน roller coaster นะตั้งแต่หมดสัญญา
เออ เออ
นะครับปิดสร้างใหม่รับงานเองรับงานละมันมันเป็นช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าท้าทายมากๆในทุกๆวันเลย
เออ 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 แปลว่ามองว่าตอนนี้คือกำลังผจญภัยอยู่
โอ้ยผจญภัยเลยเหรอ
เออผจญภัย
ก็ผจญไม่ใช่ภัยแล้วกัน
อ่า
เออ
เปลี่ยนคำใหม่เหรอ
เออจนความท้าทายความท้าทาย
ผจญงานผจญงาน
เอ
ใหม่
ผจญชีวิตผจญชีวิตอ่า
อเออ
ตอนนี้เราโอเคใช่ไหมในเรื่องของหลายๆอย่างไมกี้
โอเคครับผมโอเคมากๆเลยครับ
ๆเริ่มจัดการได้ดีขึ้นไหมตอนนี้เป็นยังไงบ้างอืม
รับมือจัดการยังไง
ดีครับผมก็ก็มีเวลาได้แล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนที่คอยให้คำปรึกษาอยู่เยอะมากๆจริงๆขอบคุณทางช่องสามด้วยเหมือนกันที่เขาก็ให้
อ่า
อืม
คำปรึกษาที่ดีด้วย
ตอนนี้ในในของแฟนคลับอะค่ะในกลุ่มแฟนคลับก็ยัง support เราอย่างเหนียวแน่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เท่าที่เราดูไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับแฟนคลับใช่ไหมในการที่จะแบบ
ใช่ครับ อ่าผมก็หวังว่าจะไม่ครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ คือด้วยตัวผมเองอะผมจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการจัดการงานของทางแฟนคลับครับผมคือแฟนคลับผมก็น่ารักครับ
อืม อ่า
ก็รักรักเสมออยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาจะอยากจะมาหรืออยากจะไปหรืออยากจะทำอะไรผมให้อิสระเขาแบบ
อืม
เคารพมาก
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับทุกคนไหมคะเพราะตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ
รักมาก ใช่คืออยากจะบอกแฟนคลับทุกคนว่าเอ่อช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้มีผลงานทางทีวีหรือว่าทางละครหรือทางอะไรให้หลายๆคนได้ได้ดูกันหรือว่าได้รับความสุขกันเหมือนที่เคยผ่านมาแต่ว่าขอขอบคุณเลยที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังคอย
อืม
support ในทุกๆงานทุกๆด้านทุกๆ aspect ในการไม่ใช่แค่ part งานแต่ว่าใน part ของการใช้ชีวิตด้วยใน part ส่วนตัวด้วยคือขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปอีกนานๆนะครับ
ครับตอนนี้
เพราะตอนนี้ก็มีให้ติดตามเรื่องรายการใช่ไหมไมกี้อะ
ใช่ครับก็บทบาทใหม่เป็น
รายการ ดูรายการไปก่อน
เป็นพิธีกรใช่
อ่า ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
ช่อง Workpoint ครับ
อ่าแต่ออกด้วยนะแต่ออกด้วยนะเออแต่ออกด้วยนะ
เอออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เมื่อไหร่นะวันนั้น
เออ
ตอนนี้ช่วงเดือนตุลาครับ
เออ เออ
ใช่ครับ
สว่างคาตา
เออความหลากหลายของงานก็จะมีแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆอืม
ก็หวังว่าอนาคตจะจะมีความหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆก็
เอาเข้าไปได้ไหม
เดี๋ยว
ผมเป็นคนที่ชอบลองเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วครับผม
เมื่อกี้ต้องขออนุญาตนิดนึงพี่ปิ๊กก็มาร่วมงานนี้ด้วยมี
ใช่
อืม
โอกาสได้เจอกันไหมคะ
ครับ เจอกันครับเราอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยกัน
อืม
อ่า
ก็คือเอ่ออย่างที่บอกไปอย่างที่ประกาศไปอะครับผมคือผมอะหมดสัญญากับพี่ปิ๊กก็จริงคือการรับงานหลังจากนี้ของผมผมก็จะรับงานผ่านบริษัทเป็นคราวของผม
อืม อืม
แต่ว่าอย่างงานวันในวันนี้มันเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องมาจากสัญญาเดิมผมก็ยังมีการทำงานกับพี่ปิ๊กเหมือนเดิมไม่มี
อ่า
อืม
อะไรที่แบบเหมือนเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีอคติไม่มีอะไรต่อกันเลยคือทุกอย่างเป็นปกติมากก็ไม่อยากจะให้ทุกคนกังวลในจุดนี้
อืม อ่า
อืม
มีอีกเยอะไหมคะที่ค้าง
เพราะเมื่อกี้พี่พี่เออหลายมีอีกหลายตัวไหม
ที่ยังค้างอยู่
ที่ยังค้าง
อยู่กับ มาจากสัญญาเก่า
ก็เรื่องรายละเอียดผมอาจจะยังไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดแต่ว่าก็จะมีอย่างพวกตัวสัญญาที่เกี่ยวเนื่องมาก็ยังจะสามารถทำงานร่วมกันกับพี่ปิ๊กได้
อืมเพราะอย่างเมื่อกี้พี่ปิ๊กก็บอกว่ามาดูแลสองหนุ่มนั่น
สองหนุ่ม
ใช่ครับ
หมายความว่าไมกี้กับกองทัพพีค
อืม
ถูกครับ
เราก็ยืนยันว่าตรงนี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่ปิ๊กกับเรา
ใช่ครับ
เหมือนเดิม
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแค่หมดสัญญากันตามปกติเลยครับ
อ่า
เป็นลูกหลานลูกหลาน
อ่า
ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่หลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดน่าน
อ่าให้กำลังใจคน
ใช่ ผมก็เป็นห่วง
อืม
คนน่านหน่อย
มากคือจริงๆอะติดตามข่าวนะไม่ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่เขาประกาศว่าพายุจะเข้า
อืม พายุอืม
แล้วก็เพราะว่าบ้านผมก็ภาคเหนือด้วยผมก็เป็นกังวลกับที่บ้านด้วยเหมือนกันแล้วก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้
อืม อืม
ก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนที่จังหวัดน่านด้วยนะครับผมที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวดีๆแล้วก็ขอภาวนาให้ฟ้าฝนเป็นใจ
อืม
หยุดตกแล้วก็กลับคืนมาสู่สภาวะปกติได้ดีครับ
ตอนนี้น้ำเหมือนมันก็กระจายไปทั่วหลายๆพื้นที่เลย
แล้วก็ สถานการณ์ ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่
อืม
ใช่ครับก็ต้องเฝ้าระวังครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะฝากศึกษาวิธีการรับมือภัยน้ำท่วมที่ถูกวิธีด้วยเพราะว่าทุกคนจะได้ปลอดภัยครับ
อืม อืม ที่ผ่านมาเคยมีประสบการณ์ที่อยู่ในสถานการณ์ที่น้ำท่วมไหมพี่ไมกี้
ผมอะโชคดีว่าไม่เคยบ้านไม่เคยน้ำท่วมเพราะว่าจังหวัดลำปางอะโซนบ้านผมมันจะอยู่แบบ
อืม อยู่สูงใช่ไหมอืม
อยู่สูงนิดนึงใช่
แต่ว่าสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของแต่ละคนอืม
ใช่ครับคือเป็นเป็นห่วงมากๆคือถ้าเกิดว่านึกว่าตัวเองเป็นคนโดนก็เราก็คงจะอืม
อืม ทุก
ใช่
อืมก็แปลว่าตอนนี้คือทางที่บ้านก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรถูกไหมคะ
ทุกคน
ทางบ้านผมไม่ได้รับผลกระทบอะไรครับ
ทางญาติญาติที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงมีไหมครับ
เอ่อผมญาติญาติผมไม่ได้มีที่จังหวัด
อื่นๆ
อืม
นั้นใช่
เลยอืม
ก็เลย
แต่ก็เป็นห่วงเพราะว่าคือภาคเหนืออยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่จังหวัดเองอะครับแล้วก็ทุกคน
คลายกังวล อืม
อืม
เหมือนเป็นเพื่อนพี่น้องกันก็จังหวัดน่านผมก็ไปเที่ยวบ่อยก็รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจไปให้ครับ
คิดว่าสิ่งไหนที่สำคัญที่สุดในภาวะที่แบบนี้
สติครับ
อืม
สติสำคัญที่สุดครับอยากจะให้ทุกคนอย่างที่บอกครับอยู่รอดปลอดภัยมีสติ
อืม อืม อืม
ให้กำลังใจคนไทยหน่อยค่ะไม่ว่าทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
การตอนอืม
เราคนไทยแบบ
ก็
support กัน
สำหรับทุกๆคนนะครับเราคนไทยเรา support กัน
อืม
มีอะไรเราช่วยเหลือกันครับผม
อืม
อืมเอาใจช่วยเนาะเป็นกำลังใจให้
คนไทยเรารักกันครับ
ค่ะแค่นี้เลย
อืมโอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ
มองตรงหน่อยลูกอินเสิร์ต
เนี่ยแล้วก็จะนิ่งไม่ได้แล้ว
พี่ออน
อ๋อพี่ออนอ๋อออน